มันเป็นเรื่องประหลาดนะทุเรียนนอกฤดูแต่ว่าอร่อยเท่ากับฤดูของมันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทําการกินให้ดูว่ากินทุเรียนยังไงให้อร่อยอร่อยในเสียงแม่เราจะต้องได้กินเฮ่อร่อยมากอ่ะอร่อยจริงๆ โดนปรับไปแล้วยี่สิบกว่าล้านภาษีไม่เสียไอ้แม่ไม่ได้กินเลย่านนลระวังนะครับอานตันชุงคุณต้องแจ้งภาษีให้ดีๆได้ <c oughs> อ,อร่อยมากผมโชคดีมากเลยมเลยเนนีเพื่อนดีๆก็อย่างนี้นครับถึงแล้วมาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ย หัวใจเพื่อเธอจริงๆเลยอร่อยมากมากคือกินดูเรียนลุกเนี้กับเพลงนนุกชนะพรุงศรีวิไรนี่อันไหนอร่อยกว่าอกินดูเรียนลุกเนี้กับเวลาเพลงนนุกได้ชนะพรงศรีวิไรอันไหนอร่อยกว่า ผมว่าชนะคงจากินยากจริงๆมันเหนียวแน่นมันหวังแอบชิ่งโน้นชิ่งนี้งแต่ก็ไปผ่าไตามานี่นะโอ้โหเขาฟิตปึงเลยอ่ะไม่รู้ฟิตปึงเลยร่างกายเขาดีหน้านี่แดงกำแดงไปทั้งตัวเลยอะแดงไปทั้งตัวเลยมผมจะไปผ่ามั้งผมจะไปเสริมไตมั้งพอเขาทำมาแล้วเขาบอกแ,แรงดีมากๆเลยปกตินี่แทงกับผมสอง ชั่วโมงชั่วโมงมกลับแล้วตอนนี้เล่กันถึงตีสี่เลยตอนนี้ตอนนี้เขาว่างๆอยู่เนี่ยนะตอนนี้เขา,เาการเมืองเขายังไม่เริ่มผมโลก,กันเขาก็มาพักผ่อนกับผมเล่นอยู่ด้วยกันทุกวันทุกคืนที่ร้านที่อนอตันขับโชคชัยสี่เล่นกันทุกคืนนะครับเป็นถือว่าเป็นการออกกําลังเดินออกกําลังวันหนึ่งสี่ห้าชั่วโมงเดินออกกําลังกันนะแล้วใช้ความคิดด้วย มันก็ดีไปอย่างดีกว่าไปนั่งเฉยๆเนาะโอเค็กินก่อนนะมันจะอร่อยหรือทุเรศกันหรืมันเข้ามา